สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะทำ วิธีการทอด frikandel ของต่างประเทศนะคะ ก็คล้ายๆกับไส้กรอกบ้าน ฮอทดอกบ้านเรานะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ว่าการที่เราทอดเนี่ย เราจะไม่ ให้เป็นน้ำแข็งนะคะ แล้วก็เราก็จะเอามาใส่กับกระทะนะคะ เนี่ยเราก็จะมาวางไว้อย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่า เราทำแบบง่ายๆ ทำเองกินเองนะคะ ก็ไม่พิถีพิถันเรื่องการ ต้องทอดแบบน้ำมันเยอะๆ เราเอาน้ำมันแบบพอเพียงนะคะ เพราะว่า เห็นไหมคะ เราก็ใส่ไปประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะทุกคน แล้วก็ เร่งไฟร้อน frikandel นี้ออกจากช่องฟิตนะคะ ออกจากช่องฟิต เราจะไม่ให้แบบว่าอมดอย คือว่าให้ น้ำแข็งละลายนะคะ เราจะทำแบบนี้เลยค่ะ เราจะใส่แบบ แบบที่ เป็นน้ำแข็งนะคะ มันจะสะดวกง่ายกับการการทอดแบบง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะทุกคน นี่ก็เป็น วิธีง่ายๆของเรานะคะ เราจะไม่ ทำเหมือนที่ร้านอาหารทำหรือว่าอะไรนะคะ เราจะเอาสไตล์ของเราเองแบบง่ายๆ เห็นไหมคะ เนี่ย แล้วก็จะทานกับขนมปังนะคะ ขนมปัง หรือว่าจะทานกับ ซอสอะไรก็ได้นะคะ ก็เป็นคล้ายๆกับ ข้างเคียงกับแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แต่พอทีนี้ของเราเป็น frikandel ทุกคนก็ที่อยู่ต่างประเทศก็จะรู้นะคะเนี่ยน้ำมันก็เริ่มจะจะร้อนแล้วนะคะ การที่ทอดเนี่ยเราไม่ชอบน้ำมันเยอะ แล้วก็แบบ แบบ ใช้นิดหน่อยนะคะ พอประมาณนะคะ แล้วก็ค่อยๆกลับกันไปนะคะ นี่ก็เป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ ง่ายๆนะคะ อยู่ง่ายกินง่ายนะคะ เพราะว่า เรื่องอาหารเนี่ย เราก็ต้องระวังด้วยนะคะว่า ต้องแบบคุณสามีเนี่ย เขาจะ ทานอาหารไทยได้เป็นบางอย่างนะคะ ไม่ได้ทุกอย่างนะคะ เราก็ ของเราก็ง่ายๆ เราก็มี มะละกอ แล้วก็มีถั่วแขก แล้วก็สามารถตำได้ขนมจีนง่ายๆนะคะ ก็ แล้วก็นี่คือ แต่ละวันเราจะทำง่ายๆนะคะเนี่ยแล้วก็ คลุกไปคือน้ำมันทีนี้ก็จะจะเข้าไปทุกทุกชิ้นแล้วนะคะ เห็นไหมคะนี่เราก็จะทำแบบเนี้ย เห็นไหมคะนี่ เราจะทำง่ายๆสไตล์ของเราเองนะคะ ทุกคนจะมีวิธีทำของตัวเอง เราก็ทำง่ายๆนะคะ กับใส่ ใส่ซอสอ่า ใส่ซอสหรือว่าน้ำจิ้มไก่ก็อร่อยนะคะ ลองลองนะคะ ท่านใดที่อยู่ต่างประเทศก็ลองได้นะคะ ว่า frikandel เนี่ย ใส่กับน้ำจิ้มไก่นี่ก็อร่อยนะคะ วันนี้เราก็จะทานแบบง่ายๆ อาหารมื้อเย็นนะคะ อือฮึ มื้อเย็นแล้วก็ไม่ค่อยทานอาหารเยอะ เพราะวันนี้แล้วก็ ทานเยอะไปแล้ว แล้วก็ง่ายๆนะคะ นี่ก็เป็นวิธี ทำกับข้าวอีกวันหนึ่งของเราที่ง่ายๆสะดวกนะคะ ก็ ทุกคนก็ได้ เห็นว่าเออ frikandel ก็เป็นคล้ายๆกับบ้านเราก็เป็นไส้กรอก ความคิดนะคะ พอเราไม่ได้อยู่เมืองไทยเราก็ไม่รู้ว่าเออเขาเขาเรียกอะไรนะคะที่เนี่ย แต่ที่นี่เขาเรียกอ่า frikandel เห็นไหมคะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ย น้ำมันก็เริ่มจะ ร้อนจัดๆแล้วนะคะทีนี้ก็ปล่อยให้เหลืองไม่ต้องกลับเยอะคือ ที่เรากลับตะกี้ก็ให้น้ำมันมันเข้าทั้งสองข้างนะคะ น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะเนี่ยก็จะเริ่มสีเหลืองออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะสีสันก็มาแล้ว นี่ก็เป็นอาหารง่ายๆสำหรับ เรานะคะเราไม่ต้องพิถีพิถันก็ ประมาณนี้ ขนมปังก็เรียบร้อยแล้วจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นอาหารง่ายๆของเราเองนะคะ เราก็จะได้สีสันขึ้นมานะคะนี่ ก็คล้ายๆกับอ่าไม่ใช่ไส้อั่วนะคะเป็น อ่า ก็ทานกับขนมปังนะคะของที่ต่างประเทศนะคะ หรือว่าเป็นกับแกล้มก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเริ่มเป็นสีสันขึ้นมาแล้วนะคะ ทอดง่ายๆค่ะเห็นไหมคะสีสันขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ยออกเหลืองๆมาแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็จะเนื้อแน่นอยู่เหมือนเดิมนะคะถ้าเราให้แบบว่าให้น้ำแข็งละลายใช่ไหมคะอ่า อ่า เขาจะทอดแล้วมันจะเหี่ยวเห็นไหมคะทีนี้เราทอดแบบไม่ต้องให้ให้ น้ำแข็งละลายแบบเอาออกจากช่องฟรีซแล้วก็ใส่เลยนะคะนี่ตอนนี้ก็เริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วนะคะ ความหอมก็เริ่มมาแล้วเห็นไหมคะ ก็เป็นอาหารที่ ง่ายๆแต่ก็อร่อยนะคะ เห็นไหมคะวันนี้ก็ frikandel เป็นอาหารที่ สะดวก ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องพิถีพิถันนะคะ แล้วก็ บางท่านก็จะทานทำเหมือนกับ อะไรนะแฮมเบอร์เกอร์ ก็ก็ได้นะคะแล้วแต่ทุกคนสะดวกนะคะ เราก็สะดวกแบบนี้เราก็จะทานกับน้ำจิ้มไก่ ก็ เป็นอาหารที่ ง่ายๆเห็นไหมคะสีสันเริ่มจะมาแล้วนะคะนี่ ไหมคะน่าทานไหมคะนี่ เป็นอาหารง่ายๆนะคะ จะกินกับส้มตำก็ได้นะคะเนี่ย หรือทานได้เป็นกับแกล้มก็ได้ได้ทุกอย่างนะคะเนี่ยง่ายๆเห็นไหมคะ สีสันก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะความหอมก็ กระโชยขึ้นมาแล้วนะคะก็เป็นอาหารมื้อเย็นของ อของครอบครัวเราสองท่านนะคะกับคุณสามีนะคะ ก็ ให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้เราได้อะไรกินนะคะได้ทำอะไรกินนะคะ แล้วก็ทอดอันนี้นะคะนี่สีสันก็มาแล้วนะคะ ก็ประมาณสักนี้แล้วก็ ได้แล้วนะคะเราไม่ต้องให้เกรียมมากนะคะเพราะเรารู้แล้วว่า มันสุกง่ายนะคะก็วันนี้ก็เสร็จสับเมนูนี้แล้วนะคะ ก็ฝากทุกคน ดูคลิปให้กำลังใจด้วยนะคะวันนี้ก็ง่ายๆสะดวกนะคะนี่เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะนี่แล้วก็สับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็เป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ